จุดท่องเที่ยวเนาะก็คือ พระธาตุอิงฮังเนาะจะเป็นจุดนี้ท่านผู้ชม ทางเขาเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของชาวสะหวันนะเขตก็คือพระธาตุอิงฮังเนาะ เจ้าสวัสดีครับผู้ชม หลังจากที่ข้าพเจ้าเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์ มาฮอดเขตเซโนเนาะ เซโนของแขวงสะหวันนะเขตข้าพเจ้าได้อัปเดตเส้นทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะนับแต่แขวงบุรีคำไซจนมาฮอดเซโนเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าจะเข้าไปที่ ตัวเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะจากเซโนเข้าไป อยู่ประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรเนาะ ข้าพเจ้าจะให้ท่านผู้ชมอัปเดตเส้นทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เส้นทางที่เขาจะเข้าไป ในตัวเมืองนครไกรสอนว่ามีสภาพเส้นทางแนวใดเนาะ เส้นทางที่เข้าไปนี่เอิ้นว่าถนนเลขเก้าเนาะสำหรับถนนเลขเก้านี่แม่นเส้นทางที่จะออก ไปสู่ชายแดนลาวเวียดหรือว่าลาวบาวเนาะแล้วก็สามารถออกไป เส้นสิบสามใต้ถนนสิบสามใต้เนาะ และเพื่อไปสี่แขวงภาคใต้หันได้เนาะ แต่ข้าพเจ้าจะอัปเดตคลิปนี้ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นเส้นทางที่เขาจะออกไป เข้าไปในตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะ ว่ามีบรรยากาศแนวใดเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้เพิ่นก็ปรับปรุงปรับปรุง ให้มีความสวยงามอยู่ตลอดเนาะ เพราะว่าอยู่จุดนี้จะเป็น อยู่ในตัวเมืองนครไกรสอนจะมีเขตเศรษฐกิจสะหวันเซโนและเป็น จุดที่ว่ามีรถบรรทุก สินค้าแล่นอยู่หลายเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะอัปเดตเส้นทางให้ท่านผู้ชมได้เห็นเนาะว่า สภาพเส้นทางแนวใดที่เขาจะเข้าไป ในตัวเมืองเนาะ จากเซโนไปหานครไกรสอนเนาะเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าอยู่คิวรถใหม่อยู่ เซโนเนาะอันนี้บรรยากาศอยู่เซโน เนาะ คิวรถใหม่ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมเข้าไป ในตัวเมืองนครไกรสอนเนาะไปเบิ่งว่า สภาพเส้นทางแต่เขาจะไปนี่มีสภาพเส้นทางแนวใดเนาะ จดไปฮอดพุ่นละเนาะ จุดวงเวียนไดโนเสาร์เพิ่นว่าเป็นเอกลักษณ์ของนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ เอาเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันว่า จากเซโนไปหานครไกรสอนจะมีสภาพเส้นทางแนวใดเนาะ จากเซโนไปหานครไกรสอนเนาะ มีความยาวระยะทางแมนอยู่ ยี่สิบแปดกิโลเมตรท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปนครไกรสอนพรหมวิหาร ถนนที่เข้าไปจากเซโนเข้าไปนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะเอิ้นว่าถนนเลขเก้า ซึ่งเพิ่นจะออกมาจากนครไกรสอนสามารถออกไปชายแดนเวียดได้เนาะ ถนนเส้นนี้บางจุดก็เป็นสี่เลนบางจุดก็เป็นสองเลนเนาะ จะบ่มี แลวกั้นกลางกลางทางเนาะ จะเป็นถนนเส้นเดียวเลยมีเส้นแบ่งกลางทางซื่อๆเนาะ ตามที่ข้าพเจ้าเห็นก็คือว่าทางในเพิ่นหากับปรับปรุงใหม่เนาะ ถือว่าเส้นทางนี่แต้มอาณาเทเทอย่างถือว่าหนาเนาะเนื่องจากว่า เส้นนี้จะเป็นเส้น เขตการขนส่งเนาะ เพราะว่าจะมีเขตเศรษฐกิจสวรรค์เซโนอยู่อยู่ ในตัวเมืองนครไกรสอนจนมอดเซโนพี่น้องท่านผู้ชมเนาะ มีเนื้อที่หลายพันเฮกตาร์ ตัวนี้เรายังอยู่จุดเซโนเนาะก่อนจะเข้าไป ที่นครไกรสอน เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางปูยางเนาะ สำหรับเมืองนครไกรสอนพรหมวิหารเนาะจะมีชายแดนติดกับประเทศไทยก็คือจังหวัด มุกดาหารเนาะ ทางด้านทิศเหนือ ส่วนว่าตัวเมืองอ้อมรอบนครไกรสอนก็อยู่ทางทิศ เหนือ นะเบื้องเวียงจันทน์มาก็แม่นเมือง ไซบุรีเนาะ เบื้องลงไปปักเซก็จะเป็นเมืองอ่า อุทุมพรเนาะ ที่ว่า ติดกับเมืองนครไกรสอนเนาะ ก็ถือว่าสภาพเส้นทางดีหลายท่านผู้ชมเนาะ มีต้นไม้ใหญ่อ้อมรอบอยู่ตามเส้นทาง อยู่ด้านหน้าของพวกเรานี่จุดทางโค้งนี่จะเป็น บริษัท ผลิตยาสูบหงทาของของสปป.จีน เพิ่นมาตั้งโรงงานขนาดใหญ่อยู่อยู่จุดนี้นะ ตัวนี้เนาะท่านผู้ชมทางด้านขวามือเรานี่ จะเป็นโรงงานผลิตยาสูบหงทาของสปป.จีน สองฝากข้างเส้นทางนี่ก็ถือว่าต้นไม้และธรรมชาติถือว่างามหลาย ยังรักษาสมดุลของธรรมชาติได้ดี สำหรับจุดนี้มันสุดเขตของเมืองอุทุมพรเนาะจะเข้าสู่เขตเมือง นครไกรสอนเนาะ โอ้เส้นทางและต้นไม้เบื้องซ้ายมือเราเป็นสวนยางพาราเนาะท่านผู้ชม ด้านขวามือเขาจะเป็นรีสอร์ทสุรินทร์สุขเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดจุดหนึ่งนะของของนครไกสอนนะ อยู่เบื้องขวามือ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น ก็ถือว่างามท่านผู้ชมจุดนี้นะ จุดเขตท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง เนาะท่านผู้ชม สำหรับจุดนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งเนาะของนครไกสอนเนาะ ถือว่างามเนาะ เอิ้นว่ารีสอร์ท และสวนน้ำสุรินทร์สุขท่านผู้ชมเนาะ อันนี้เป็นทางเข้าไปตัวรีสอร์ทเพิ่นเนาะ ถือว่าสภาพบรรยากาศงามหลาย สำหรับเส้นทางเส้นนี้ ถือว่ามีพาหนะแล่นหลายมื้อนี้เนาะ ตัวนี้เป็นจุดที่เพิ่นจะเข้าไปท่องเที่ยว รีสอร์ทสุรินทร์สุข ก็มีหลายรูปแบบที่ให้กิจกรรมเพิ่นให้เล่นอยู่ในนี่นะท่านผู้ชม อยู่ตามเส้นทางถนนเลขเก้าที่เขาจะเข้าไปใน ตัวเมืองนครไกสอนเนาะ ท่านใดมาก็มาแวะได้อยู่อยู่จุดนี้เนาะ และเบื้องซ้ายมือเขานี่จะเป็นป่าป่าสงวนนะผู้ชม เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อเนาะเพื่อเพื่อเข้าไปในตัวเมืองนครไกสอน เนาะครับผู้ชม เราจะมุ่งหน้าไปต่อเนาะ เพื่อมุ่งหน้าเข้าไปสู่ นครไกสอนพรหมวิหาร ให้ท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศและก็สภาพเส้นทางเนาะ จากเซโนเข้ามาหาตัวเมืองนครไกสอนเนาะ ปัจจุบันนี้ข้าพเจ้ามาฮอดเขต หนองโกมหรือเขตบ้านหนองโกมเนาะ ก่อนที่จะเข้าไปสู่ จุดเขตเศรษฐกิจสวรรค์เซโนเขตหลักเก้าเนาะ ก็ยังอยู่ประมาณยี่สิบกิโลเนาะ จะฮอดในตัวเมือง ถือว่าสภาพเส้นทางถือว่าดีเนาะแล้วก็มีจุดท่องเที่ยวบางจุด แล้วก็ต้นไม้ธรรมชาติต่างๆอยู่ตามสองฝากข้างหนทางถือว่างามหลาย แต่ว่าจุดนี้ยังบ่เห็นเพิ่นแต้มเส้นเนาะเนื่องจากเส้นทางเพิ่นหากะบูรณะแล้วเนาะเทยางแล้วเนาะแต่ว่าอยู่ฟากเบื้องนี้ต่อไปนี่จะเห็นแล้วเนาะเพิ่นเริ่มจุดแต้มเส้นทางเนาะแต้มเส้นแบ่งทางเรากำลังเข้าสู่เขตบ้านนาเตยท่านผู้ชมเนาะสำหรับเขตนี้จุดนี้จะมีประชาชนอยู่อ้อมข้างสองฝากข้างนี่เพิ่นจะขายหมากไม้และเครื่องกสิกรรมเพิ่นจะมาวางขายอยู่ข้างนี้ จะเป็นหมากไม้ธรรมชาติที่เพิ่นปลูกเองอยู่เขตนี้แหละเนาะมีหมากพร้าวหมากกล้วยต่างๆที่อยู่นี่หลายคือถนนเส้นนี้จะมีรถบรรทุกแล่นหลายเนาะเนื่องจากเป็นถนนหลักที่ใช้การขนส่งไปสู่ชายแดนลาวเวียดเนาะแล้วก็ขนส่งอันน่ะอ้อยไปสู่โรงงานเนาะเนื่องจากว่าอยู่แขวงสะหวันนะเขตคืออยู่เมืองไซบุรีแล้วก็เมืองเขตดงเห็นเนาะจะเป็นมีโรงงานน้ำตาลของประเทศไทยเพิ่นมาตั้งโรงงานอยู่ตั้งสาขาอยู่เพิ่นก็เลยมีการขนส่งอ้อยและสินค้าต่างๆผ่านเส้นทางเส้นนี้หลายเนาะและจะมีรถของบริษัทขนส่งอยู่เขตเศรษฐกิจสวรรค์เซโนหันออกไปสู่ชายแดนแล้วก็มีจุดหนึ่งก่อนจะเข้าไปฮอดตัวเมืองเนาะอีกสิบกิโลเพิ่นจะปลูกต้นไม้อยู่สองข้างทางเนาะแต่บ่ฮู้ว่ายามนี้เพิ่นจะตัดตัดลงบ่เนาะหมายความว่าตัดปลายบ่ให้มันขึ้นสูงเกินไปเนาะพอผ่านมาที่ข้าพเจ้าได้มาบางสี่ห้าปีหลังก็ถือว่าต้นไม้เพิ่นงามหลายคันสูงขึ้นหลายมันจะเป็นอุปสรรคและเป็นภัยเวลาเกิดฟ้าลมฝนตกเนาะอันนั้นท่านผู้ชมเฮามาฮอดเขตนาเตยเขตจุดที่เพิ่นขายเกลือเนาะอยู่สองฝากข้างเส้นทางนี่เพิ่นจะขายเกลือเป็นตูบเป็นตูบนี่นะเขตบ้านนาเตยเนาะตัวนี้เนาะจะเป็นเขตบ้านที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับการผลิตเกลือเนาะตามเราเห็นอยู่เบื้องขวามือเนาะตามมุมกล้องก็คือจะมีหลักไฟที่เพิ่นคือเพิ่นย้ายหลักไฟใหม่เข้ามาใส่เนาะระวางวางสายไฟใหม่เนาะตะข่ายใหม่เนาะเพราะว่าตัวแล้วเก่าจะอยู่เสาด้านในเนาะตัวเป็นเสาสีดำเสาเก่าเนาะตัวนี้ตะข่ายใหญ่เพิ่นจะวางใหม่เนาะตัวนี้ เอาเนาะท่านผู้ชม เฮาใกล้จะเข้าเขตที่เพิ่นปลูกต้นไม้ ต้นไม้ใส่แคมทางแล้วเนาะ จากนี้ไปจะเป็นอีกสิบสองกิโลเมตรจะฮอด ตัวเมืองนครไกสอนเนาะ สำหรับจุดนี้มีจะมีโรงจักรโรงงานหลายแล้วก็มีบริษัท เบียร์บริษัทเหล็กของ ของลาวเฮานี่เนาะ นะท่านผู้ชมเข้าฮอดเขต เพิ่นปลูกต้นไม้แล้วเนาะ แต่ว่าต้นไม้เบื้องขวามือเพิ่นจะบันลงเนาะบ่เพื่อบ่ให้เป็นอุปสรรค ต่อสายไฟเนาะ แต่ซ้ายมือนี่ก็ถือว่าเพิ่นยังรักษาไว้คือเก่า ถือว่างามท่านผู้ชมสำหรับฮอดจุดนี้เนาะ สำหรับการปลูกต้นไม้อยู่อยู่เส้นทางเส้นนี้ อยู่จุดนี้จนไปฮอดพุ่นแหละเนาะฮอด ในตัวเมืองเขต วงเวียนไดโนเสาร์เนาะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ แขวงสะหวันนะเขตก็คือเมืองนครไกสอนเนาะ ถือว่างามหลายท่านผู้ชม อยู่ด้านซ้ายมือเฮานี่อีก หนึ่งร้อยเมตรจะเป็นทางเข้าจุดท่องเที่ยวเนาะก็คือ พระธาตุอิงฮังเนาะจะเป็นจุดนี้ท่านผู้ชม ทางเข้าเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองของชาวสะหวันนะเขตก็คือพระธาตุอิงฮังเนาะ ถือว่าเส้นทางเส้นนี้เข้ามาฮอดจุดนี้ก็ถือว่างามหลายเนาะ เขตนี้เขาเอิ้นว่าเขตหลักเก้าเนาะท่านผู้ชม เขตหลักเก้า หรือว่าเขตเศรษฐกิจสวรรค์เซโนเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม เอิ้นว่าเขตเศรษฐกิจสวรรค์เซโนหรือว่าสวรรค์พาร์คเนาะ ด้านขวามือเฮานี่นะ ถือว่าเป็นเขตเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าหมู่เนาะ เปิดการนำใช้มาแล้วกว่าสิบห้าปีแล้วสิบห้าเกือบสิบหกปี สำหรับอยู่จุดนี้ก็มีโรงงานผลิต อุปกรณ์รถและก็ผลิตรถของ บริษัทโคลาวเนาะก็คือรถแดฮั่น ยี่ห้อแดฮั่นเนาะของเกาหลี อยู่ซ้ายมือจะเป็นโรงงานเนาะโรงงานผลิต และอยู่ขวามือนี่จะเป็นห้องการของ ผู้จัดสรรของอาณา เขตเศรษฐกิจ นอกนั้นยังมีห้องการของภาครัฐนะอยู่ซ้ายมือเขาก็มีเนาะ สำหรับจุดนี้แม่นเฮาฮอดจุดเขตตลาดหลักแปดท่านผู้ชมเนาะ ซ้ายมือเขาจะเป็นตลาด และเขาจะเข้ามาสู่ ฮอดจุดหมายที่เขาจะอัปเดตมาเนาะนับแต่เซโนมาฮอด เขตนครไกรสอนฮอดวงเวียนไดโนเสาร์เป็น จุดที่เราอัปเดตเส้นทางกับฮอดจุดในเมืองเนาะด้านซ้ายมือนี่จะเป็นโรงเรียนสังคูแขวงสะหวันนะเขตเนาะท่านผู้ชมเรียกว่าเขตหลักเจ็ด ด้านซ้ายมือนี่นะ และด้านขวามือจะเป็นทางเข้าคาสิโนเนาะแต่ก่อนจะเป็นสวรรค์เวกัสเดี๋ยวนี้แม่น ได้ผู้สัมปทานใหม่ก็คือเพิ่นเปลี่ยนชื่อจากสวรรค์เวกัสมาเป็นสวรรค์รีสอร์ท จะเป็นของจีนมาสัมปทานใหม่เนาะของคาสิโนแห่งนี้ แต่ก่อนจะเป็น นักลงทุนจากอเมริกาเนาะปัจจุบันนี้เป็นนักลงทุนจากสปปจีน ตอนนี้เราก็มาฮอดเขตวงเวียนไดโนเสาร์เนาะซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ของแขวงสะหวันนะเขตก็คือเมืองนครไกรสอนพรหมวิหาร อันนี้เป็นวงเวียน ไดโนเสาร์เนาะ เลี้ยวขวาจะออกไปด้านขัวมิตรภาพสองมุกดาหาร สะหวันนะเขตและเลี้ยวซ้ายจะไปเส้น ถนนไกรสอนพรหมวิหารเนาะ ที่เราจะไปซื้อนะท่านผู้ชม นี่คือการอัปเดตเส้นทางนะท่านผู้ชมจากเซโนมาหาสะหวันนะเขต นครไกรสอนพรหมวิหารเนาะ ก็ถือว่าสภาพเส้นทางดี และ ธรรมชาติอยู่สองฝั่งข้างก็งามเนาะ ขอบใจท่านผู้ชมเนาะที่ให้การติดตามเนาะ สำหรับคลิปนี้การอัปเดตเส้นทาง